สนับสนุนโดย พลังของทุกคนร่วมก่อเกิดเป็น AIA เราคือพลังสร้างอนาคต บุหรี่เลิกยากแต่เลิกได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Mango Garden ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะก็ยังสามารถส่ง SMS นะคะเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้ในรายการค่ะ
อืม ค่ะ เพียงพิมพ์ M ใหญ่นะคะแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่
ค่ะ
4240333 ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ยังคงมีเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเล็กน้อยก่อนในช่วงเช้านะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเรียกว่าสงขลาเนี่ยจังหวัดสงขลาที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะโดนอะไรที่หนักมาก
ค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเรายิ่งน้ำท่วมสูงที่สุดในหาดใหญ่ก็คือในตัวเมืองด้วย
ค่ะ
ซึ่งมีคนอาศัยอยู่เยอะแล้วก็มีหลายคนนะคะที่ยังติดอยู่ในพื้นที่ทางราชการยังเข้าไปช่วยเหลือไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยยังไหลเชี่ยวอยู่
อืม
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าน้ำเริ่มจะลดลงแล้ว
อืม
ไฟฟ้าเริ่มจะกลับมาแล้ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งแก้ไขอยู่นะคะ
คือตอนนี้ใครที่ว่ารอเรือนะคะก็
อืม
ตอนนี้ทางการเนี่ยก็ได้จะส่งเรือไปแล้วทั้งหมด40ลำ
ค่ะไป
รวมถึงมีเรือของจักรีนฤเบศรด้วย
มี ใช่ค่ะมีเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรนะคะที่ออกจากอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อวานนี้นะคะช่วงประมาณเวลา4ทุ่มนะคะแล้วก็คาดว่าจะไปถึงที่หาดใหญ่เนี่ยเวลาประมาณบ่ายๆของวันนี้ก็คือในเรือหลวงเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับเป็นครัวขนาดใหญ่ที่เขาจะปรุงอาหารแล้วก็แจกจ่ายกับผู้ประชาชนที่เดือดร้อนรวมถึงยังมีถุงยางชีพด้วยแล้วก็มีเรือยางเรือท้องแบนเพื่อที่จะไป
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อืม
รับตัวผู้ที่ติดอยู่ข้างในออกมา
ค่ะยังไงนะคะใครที่อาจจะแบบว่าสามารถส่งข่าวสารข้อมูลไปถึงคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยก็ส่งไปลองบอกดูแล้วกันเผื่อว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะให้ความหวังไป
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างพี่เจเจตรินนะคะ
นิดหนึ่ง
อ่านใน Twitter ของพี่เขา
ค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้นะคะ เวลา 8 โมงเนี่ย เขาจะเตรียมที่จะไปลงพื้นที่
อืม
ใครที่อยากไปร่วมบริจาคเนี่ย ก็ลองตาม Twitter พี่เจดูว่าจะไปสมทบได้ที่ไหน เอาถุงยังชีพไป
ค่ะ
พี่เจบอกว่าไม่ขอแพ็คเป็นถุงนะคะ
อืม
ขอใส่กล่อง
อืม
อาจจะเพื่อความสะดวกสบายมากกว่า
คือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกภาคส่วนเนี่ยพยายามจะช่วยอะค่ะ
ค่ะ ใช
คือ่แต่ว่าด้วยสถานการณ์มันค่อนข้างหนักมากการช่วยเนี่ยอาจจะล่าช้ายังไงก็ต้องแบบว่า
อืม ใช่เพราะว่า น้ำมันไหลเชี่ยวไง
ใจเย็นนิดหนึ่งแล้วก็รอแต่ยังไงเชื่อว่าไปถึงแน่นอนนะคะ
อืม ใช่ค่ะ และอย่างมีสายด่วนนะคะของกองทัพเรือค่ะ
อืม ค่ะ
1696 นะคะ สามารถโทรไปแจ้งได้ว่าติดอยู่ในนี้
ค่ะ
ติดอยู่ในบ้าน
อืม
หรือว่ามีใครป่วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะหรือว่ามีเบอร์ฉุกเฉิน
แล้วก็เทศบา ลนครหาดใหญ่ก็เปลี่ยนเบอร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็น 074 244 796 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ 074 นะคะ 233 277 นะคะ
ค่ะ มีแค่ 2เบอร์นี้
ใช้ 2 เบอร์นี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็ยังมียอดผู้เสียชีวิตนะคะ ล่าสุดนะคะที่มาจากทาง Twitter นะคะ ที่เขาทวิตกันก็คือเวลาประมาณตีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ยอดล่าสุดก็คือรวมทั้งหมด 38 จังหวัดที่เกิดภัยพิบัติตั้งแต่เริ่มเกิดเรื่องมาเลยนะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ 104 คนแล้ว
อืม นะคะก็ขอแสดงความเสียใจไปถึง
นะคะ
ยังครอบครัวที่สูญเสียด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ผู้ที่ยังติดอยู่ก็ใจเย็นๆนิดนึง
ค่ะ
ยังไงวันนี้ทางการต้องเร่งช่วยเหลือแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ อืม
มาต่อกันที่เรื่องของบริษัทเนชั่นบ้างนะคะที่จะร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่องทางเดิมนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-338-3000 กด 3 ค่ะ
ค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะบริจาคเป็นเงินนะคะ ก็สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ
ค่ะ
สาขาซีคอนสแควร์ค่ะ ประเภทบัญชีออมทรัพย์นะคะ กับเลขที่บัญชี 095-2-71929-7 นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ย้ำอีกทีนะคะ 095-2719297
หรือว่าถ้าไม่ทันก็โทรศัพท์มา
ค่ะ อืม
ง่ายๆนะคะ 02-338-3000 กด
ค่ะ
3 นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ยากันยุง ผ้าอนามัย น้ำดื่ม
อืม
กระดาษทิชชู่
ไฟฉาย ผ้าห่ม มันสำคัญหมดนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ อะไรที่คิดออกว่าจำเป็นในการดำรงชีวิตเนี่ย ก็ช่วยๆกันละกันนะ
ค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะอะไรที่เราคิดว่ามันหนักหนาเนี่ยมันจะได้เบาบางลงไป
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
มาต่อที่ข่าวของ Mango Garden เลยดีกว่านะคะสำหรับข่าวแรกของเราในวันนี้เนี่ย
ใช่
เป็นเรื่องของห้างอมรินทร์พลาซ่าค่ะพี่แจง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยเขาปรับรูปโฉมใหม่ให้เป็นถนนแฟชั่น
ค่ะ ใช่ แล้วเป็นถนนแฟชั่นที่แบบว่าเป็นตัวตนของเราจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะ identify ลงไปโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ งานนี้นะคะ เขาก็มีเหล่าดารา แล้วก็เซเลบริตี้เนี่ยไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ
ค่ะ
ศูนย์การค้าอมรินทร์พลาซ่าขานรับนโยบายรัฐปรับโฉมใหม่ชั้นล่างให้เป็นถนนสายแฟชั่น โดยใช้ชื่อโซน ID1 ชูคอนเซปต์ It's not just fashion, it's your identity ภายในงานเปิดตัวยังได้เหล่านักแสดงและนางแบบสาวสุดฮอตอย่างพอลล่าเทเลอร์ ไข่มุกชุติมาดุรงเดช เมพิชนาสาขากร และฝาแฝดอย่างเพชรพลอย รัตนรัตน์รัตนารัตน์เอื้อทวีกุล มาเดินแบบโชว์เสื้อผ้าหลากหลายสไตล์ให้สมกับความเป็น Identity ของงานนี้ด้วย
เมื่อกี้ไม่ได้เดินดูแล้วมีตั้งหลายร้านเลยเปิดใหม่ก็เป็นการเปลี่ยนลุคของอมรินทร์เลย ปกติมาที่นี่เราก็ไม่ค่อยจะได้ช้อปปิ้งแต่ต่อไปนี้เราก็จะมีที่ช้อปปิ้งแหล่งใหม่ออกมาอีกแล้ว
มีได้ดูแบบร้านไหนที่แบบว่าสนใจเป็นพิเศษอะไรด้วยหรือเปล่า
ยังไม่ได้ดูแบบละเอียดละค่ะ ก็เลยยังไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวคงจะได้เดินดูค่ะ
แล้วสำหรับงานวันนี้ที่เขาเปิดตัวที่ว่าเปลี่ยนลุคใหม่ของห้างนี่รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าอีกหน่อยคนต้องเยอะแน่เลย แล้วก็รู้สึกว่า มัน เราจะได้ไม่เบื่อนะไม่จำเจไม่ไปที่เดิมๆแล้วก็ได้มาฝั่งนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของไข่มุกเป็นธีม glamour ค่ะกับแต่ว่าเป็น glamour แบบหวานๆนะคะ แล้วที่มีขายในอมรินทร์ ID1 ด้วยค่ะ
ตรงนี้มองว่าการที่อมรินทร์เขาเปลี่ยนลุคเนี่ยค่ะจะทำให้แบบสาวๆเนี่ยมาเดินช้อปปิ้งกันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะคะ เวลาคุณแม่มาคุณลูกก็จะได้มาด้วยคุณลูกก็จะได้เดินชั้นล่างตรง ID1 ค่ะ
ได้ลองไปเดินตรงโซนแฟชั่นแล้วหรือยัง
ได้เดินแล้วค่ะ สวยค่ะ ที่จริงจะไปช้อปปิ้งต่อด้วย
นอกเหนือจากเสื้อผ้าแล้ว ID1 ของห้างอมรินทร์พลาซ่ายังเพียบพร้อมไปด้วยเครื่องประดับกระเป๋ารองเท้าทั้งของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ให้ได้ช้อปปิ้งกันอย่างจุใจจากร้านค้าแบรนด์ต่างๆที่มารวมกันอยู่ที่นี่ด้วย ใครอยากจะเสริมบุคลิกให้ดูโดดเด่นขึ้น ลองแวะมาดูที่นี่สิคะอาทินันท์แก้วกนกถ่ายภาพ กนกวรรณมณีแสงสาคร Mangotv รายงานค่ะ
แต่ละคนคนละแนวเลยนะ
ค่ะ
อย่างเพชรพลอยนี่เขาก็จะแบบเซอร์เซอร์เป็นฮิปปี้นิดนึง
อืม ก็เรียกว่าเหมือนกับว่าสไตล์ใครสไตล์มันนะคะก็ลองไปเที่ยวที่ศูนย์การค้าอมรินทร์ดูได้เผื่อจะเจอสไตล์ของตัวเอง
ใช่เลยค่ะ เปลี่ยนโฉมใหม่จริงๆ ไม่อยากจะเชื่อว่าอมรินทร์จะมาแนวแฟชั่นเลยนะ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะมาต่อกันที่การเปิดฉายรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์กันบ้างนะคะ
อะ
เป็นแนวตลกตลกของพี่จตุรงค์มกจ๊ก
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับหนังที่ชื่อว่ากระดึ๊บนะคะชื่อนี้แปลกมากค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเคยได้ยินมาที่เขาบอกว่ามีหนอนหล่นลงมาจากฟากฟ้า
ค่ะ หนอนตัวอ้วนๆใหญ่ๆสีฟ้าๆใช่ไหมคะที่มีข่าวฮือฮา
อาสุดท้ายเป็นแค่ใช่สุดท้ายเป็นแค่แผ่นเจลลดไข้ซึ่งตรงนี้แห่ละค่ะที่พี่จตุรงค์เนี่ยเขาเอามาเป็นมุกในหนัง
ใช ค่ะ และแถมว่าเรื่องนี้ยังใช้แบบทุ่มทุนสร้าง CG ให้เจ้าตัวกระดึบเนี่ยน่ารักแบบว่าสมจริงด้วยนะคะ
อืม อ๋อค่ะงั้นเราไปช่วยร่วมชมหนังเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับโปรเจกต์เรื่องใหม่ของ GTH ซึ่งจับเอากระแสข่าวดังเมื่อปี 2549 กรณีชาวบ้านพบวัตถุประหลาด ลักษณะคล้ายเจลใสหล่นมาจากฟ้า ซึ่งหลายคนก็คิดว่าเป็นวัตถุจากต่างดาวค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าจริงๆ แล้วมันเป็นเพียงแผ่นเจลลดไข้เท่านั้น กระดึบได้หยิบเอาข่าวชิ้นนี้มาเป็นภาพยนตร์แนว Monster Comedy ที่ใช้เทคนิคพิเศษ เพื่อให้ตัวกระดึบที่เราเห็นมีความสมจริงที่สุด โดยเรื่องนี้กำกับโดยนักแสดงตลกอารมณ์ดีจตุรงค์มกจ๊กค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นผลงานกำกับเรื่องที่ 3 ของเขาแล้ว นับจากโกยเทโยม และตัดสู้ฟุต แถมยังได้เพื่อนซี้จิ้มชวนชื่นมาร่วมงานด้วย
มันเป็นแนว comedy เป็นแนวตลกเป็นแนวสัตว์ประหลาด ซึ่งหนังแนวเนี้ย ไม่มีมานานแล้วสำหรับประเทศไทยเรา
พูดง่ายๆว่าผมเนี่ยถ้าผู้แทนคนดูนะผมได้รับการติดต่อมาครั้งแรกผมท้าทายมากเลยว่ามันจะทำยังไงให้สนุกจะทำยังไงให้มันเป็น
เพราะ
แนวของจตุรงค์ได้
ครับ
แล้วพอออกมาแล้วแค่เห็นตัวอย่างเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหไม่เชื่อว่าน่ารักได้ขนาดนี้
ครับ
มีการมาเขาเรียกอะไรนะมา บอกความต้องการของ CG กับ ผู้กำกับตรงนี้ให้เห็นภาพไปพร้อมๆกันเลยไม่ใช่ว่าถ่ายทำให้เสร็จแล้วไปแมทกันที่ในห้อง
ตัวกระดึ๊บเวลามันเจ็บเราก็ผมก็แสดงเป็นตัวกระดึ๊บให้เขาดู
CG
ครับมันเจ็บยังไงพี่ลงมันตัวกระดึ๊บมันเจ็บยังไงก็มันเจ็บอย่างนี้ไง อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดิ้นให้เขาดูเขาก็รู้
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนเราลองถามผู้กำกับชื่อดังเก้งจิระมลิกุลซึ่งก็ได้คำตอบว่าต้องลองไปชมซะแล้วล่ะค่ะ
เป็นก้าวใหม่ของพี่จตุรงค์นะ คือ ผมว่า ผมดูพี่จตุรงค์มาทั้ง3เรื่องเลยฮะพี่จตุรงค์เขาทำหนังเก่งว่ะเขาไม่หยุดอยู่กับที่อะฮะพี่เขาพัฒนาจนถึงขั้นว่า เขาทำ CG อ่ะ <laughs> ผมว่าอันนี้ advance มากอ่ะ ผมยังไม่กล้าทำเลยผมได้ดูตัวหนังแล้ว ครับก็สนุกดีนะสนุกมากเลยล่ะ
ด้านพระเอกนางเอกของเรื่องก็เป็นการพบกันครั้งแรกของพีคพัชยาเครือสุวรรณสิริและฟรอยณัฐพงษ์ชาติพงศ์โดยทั้งคู่แสดงเป็นเพื่อนบ้านที่แอบปิ๊งกันค่ะ
ก็2 ธันวานี้นะคะ ก็อยากให้ไปดูกันทั้งครอบครัวค่ะรับรองว่าฮาดึบฮาดึบแน่ๆก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆค่ะ
ครับก็ภาพยนตร์เรื่องกระดึ๊บนะครับไม่ใช่แค่ฮาอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียว ยังสอดแทรกสาระนะครับความสำคัญระหว่าง ความสมานฉันท์กันระหว่างครอบครัวของสองครอบครัวกันการช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยนะครับอย่าลืมครับ2 ธันวาทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่น่าสนใจค่ะเพราะว่านอกจากมุกตลกความสนุกสนานและข้อคิดดีๆอย่างที่ฟรอยบอกแล้วเรื่องนี้ก็ยังใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกลงทุนสูงอีกด้วยจะเป็นยังไงต้องคอยติดตามกันนะคะ
แสดงว่าตัวต้นแบบของตัวกระดึ๊บมาจากพี่จตุรงค์เพราะว่า
ค่ะ
acting ของตัวกระดึ๊บเนี่ยพี่จตุรงค์ต้องเป็นคน acting ให้ดูทุกสีหน้าและทุกอารมณ์ในการไปทำ
อื
CG
ก็นะคะเขาไม่ใช่แค่ผู้กำกับนะคะแต่ว่าเขาแบบว่าทำหน้าที่หลายอย่าง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อให้ออกมาสมจริงแล้วก็สนุกสนานมากที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปชมกันได้กับเรื่องกระดึ๊บหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนมาอีกอารมณ์หนึ่งก็ได้เป็นแนวเซ็กซี่บ้างกับอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ แนวเซ็กซี่กับอีกเรื่องหนึ่งคือน้ำตาลแดงภาค2นะคะที่ตอนนี้นี่แบบว่าใกล้จะจ่อคิวแล้ววันที่4พฤศจิกายนนี้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้เปิดฉายรอบปฐมทัศน์นะให้ฮือฮากันไปก่อนนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
รวมถึงยังมีนักแสดงที่แสดงในเรื่องนี้เนี่ยมาร่วมพูดคุยกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
หลังจากสร้างความฮือฮากับหนังอีโรติกที่ถ่ายทอดมุมมองความรักและเรื่องเซ็กที่แตกต่างออกไป ล่าสุดงานแถลงข่าวรอบสื่อมวลชน น้ำตาลแดงภาค 2 ยังได้บัณฑิตทองดีมาเป็นผู้ควบคุมการสร้างนำทีมผู้กำกับหน้าใหม่ 3 คน พร้อมกับนักแสดงนำอย่างรังทองช่างธรรม แอนนาเรส วิรชัยศรีวณิกวานิกุล แท็กพรันยูโลจนะวุฒิธรรม และซีแนมสุนทรร่วมพูดคุยกันก่อนที่จะไปชมผลงานของตัวเองพร้อมสื่อมวลชนที่โรงภาพยนตร์ SF World ครับ
คือด้วยความที่มันเป็นอะไรที่ตรงกับชีวิตของคนส่วนใหญ่อยู่แล้วเนี่ยค่ะ คือถ้าเราไปดูมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่แบบโดนสักไม่สักเรื่องก็ต้องเรื่องนึงอะค่ะต้องมีโดน เพราะฉะนั้นเราดูอันนั้นมั่นใจว่าคือตรงนี้แหละค่ะมันน่าจะอินอะอินแน่นอน
ใช่
มันเป็นเรื่องของสังคมไทยที่ถูกซ่อนอยู่ระหว่างชายหญิงง่ายๆเลยค่ะความรักกับเซ็กแค่นั้นเองหรือปัญหาบางอย่างที่คนสองคนแบบมองข้ามไปพอดูเรื่องนี้เราจะจริงด้วยหนังเรื่องนี้บอกเลยว่ามันเปิดเผยและลึกมันลึกและเปิดถึงมุมมองความรักและความปรารถนาของมนุษย์เพราะฉะนั้นก็อยากให้คนไทยมาดูเพราะว่าคนไทยเราเองก็ตั้งใจที่จะทำหนังไทยที่จะมีสักกี่เรื่องที่จะกล้าเปิดเผยในมุมมองที่มันอยู่ลึกข้างในขนาดนี้แล้วทุกคนตั้งใจทำก็ความคาดหวังคือมันไม่ต้องคาดหวังถ้าคนไทยมาดูหนังมันก็จะประสบความสำเร็จเองค่ะ
น้ำตันแดงภาค 2 ประกอบด้วยเรื่องราวทั้งหมด 3 เรื่อง คือเรื่องหลุมพรางด้านมืดของเซ็กเงื่อนงำความรักความลุ่มหลงที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำเมื่อครั้งอดีต เรื่องที่ 2 ทฤษฎีบนโต๊ะอาหาร เมื่อความสัมพันธ์ของเพื่อนสาวที่บอบบางกำลังถูกทดสอบ เมื่อเพื่อนสาวแอบมีเซ็กกับชายหนุ่มที่เป็นคนรักของเพื่อน และเรื่องสุดท้าย คู่รักบนดาวโลก หนุ่มสาววัยทำงานคู่หนึ่งมีเรื่องการเดินทาง และจุดที่ต้องทดสอบสถานภาพความสัมพันธ์ของกันและกันในความรัก เปิดเผยกว่าลึกกว่ากับห้วงอารมณ์รักในหนังน้ำตันแดงภาค 2 เข้าฉายวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ และรายได้ส่วนหนึ่งเมื่อเข้าฉายวันแรก จะร่วมสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่อไปครับ
ค่ะดูหนังแล้วก็ยังได้ร่วมสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย
ค่ะ อืมใช่ค่ะตอนนี้ก็ทุกคนก็ทุกฝ่ายก็ร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆแหละนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ลองไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวคุณเองได้ค่ะวันที่4 พฤศจิกายนนี้ว่าเอ๊ะภาคแรกหรือภาค2นี่จะสนุกกว่ากันยังไงนะคะ
อืม อืมใช่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนค่ะ
อืม ค่ะช่วงหน้านะคะเรามีข่าวบวงสรวงละครมาฝากกันค่ะ